สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้มาเจอกันในส่วนของแบบฝึกหัดนะ เกี่ยวข้องกับการหาพื้นที่ใครที่รับชมทางในส่วนของ Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับ ก็คงจะเห็นแอดได้ทำแต่ละตอนไปให้ดูเนาะในส่วนของการหาพื้นที่ของห้องนะ ในส่วนของบ้านหลังเนี้ยแอดเลือกใช้พื้นที่ของห้องนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแจกเนาะ วันนี้ก็เลยคิดว่าใครอยากได้แบบตัวเนี้ยนะครับ แบบฝึกหัดที่ใช้พาเพื่อนๆน้องๆทำตามเนี่ย ใครอยากได้ก็ฝากเมลนะไว้ใต้วิดีโอที่รับชมกันแล้วกัน เดี๋ยวแอดจะไปตามเก็บให้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในส่วนของวิดีโอการสอนด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะอ่ะเดี๋ยวแอดจะมาพูดถึงการหาพื้นที่ก่อน การหาพื้นที่ใน AutoCAD เนี่ย เท่าที่แอดใช้นะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ BO นะ BO Boundary เนี่ยนะครับ เราพิมพ์ BO เข้าไปจริงๆ แล้วตัว BO Boundary เนี่ย มันอยู่ในส่วนของนะครับเมนู Draw ก่อนอื่นถ้าเราไปเปิดนะครับเมนูบาร์ขึ้นมาเนี่ย ไปที่ Draw เนี่ย มันจะมี Boundary ตรงนี้อยู่นะครับ พิมพ์ BO คีย์ลัดนะประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะมี LA LA ก็คือ lead นะฮะ L พิมพ์ลองดูนะ LI นะครับ ไม่ใช่ LA lead เนี่ยครับ ก็คือตัวนี้ ถัดมาก็คือในส่วนของการหา area นะครับ ก็คือคีย์ลัดก็อาจจะใช้เป็น A R เนี่ยฮะ A R E เนี่ยก็ได้ area เหมือนกัน หรือ A A 2 ตัว A A เนี่ยฮะ ก็ได้แบบนี้เหมือนกันนะ ส่วนไอคอนของเขานะครับ อยู่ใน utility นะครับ คือแอดไม่ได้เปิดมา คือจริงๆ แล้วมันถ้าเราเลื่อนมองมาที่ Home นะ คลิกขวาที่ Home เนี่ย เลื่อนมองมาที่ Show Panel เนี่ยนะครับ มันก็จะมี utility ตรงนี้อยู่นะครับ เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ก็จะเห็นหัวข้อ area คือกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เอา 3 ตัวนี้ก่อน จริงๆ วันนี้เตรียมไว้ 4 ตัว ตัวสุดท้ายเนี่ยดีมาก ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ท้ายคลิปเป็นคล้ายๆ กับการหาพื้นที่แบบอัตโนมัตินะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวมาเคลียร์กัน 3 ตัวนี้ก่อน ก็ตัวแรกนะครับที่ให้ดูเนี่ย BO คือโดยปกติเนี่ยการใช้งาน BO เนี่ยมันจะต้องเอาตัวที่เกะกะนะครับในส่วนของพื้นที่นั้นๆออกไป ในบ้านในห้องในอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เดี๋ยวน้องๆดูตามนะ แล้วก็ดูแต่ละตัวว่าตัวไหนดีเหมาะสมกับหน้างานที่เพื่อนๆน้องๆจะเอาไปใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ห้องนี้นะ ผมก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกไปโดยการคลิกไปที่ตัวนี้ฮะ เลื่อนเมาส์แบบนี้นะ เลื่อนไปแบบนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกใช้นะครับ hide นะครับ H ช่องกงแล้วก็ I เนี่ย หรือกดที่ปุ่มนี้นะครับ isolate แล้วก็เลือก hide จากตรงนี้ไป นะครับ ถ้าจะเอากลับเข้ามาก็คลิกที่ตัวเดิมเนี่ยฮะ แล้วก็กด End นะ ก็จะกลับเข้ามานะครับ โอเค ผมก็จะเก็บตรงนี้ก่อน นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ hide hi เนี่ยนะครับ แล้วก็กด enter ไป นะโทษทีครับ เมื่อกี้กดผิด hide my hide object สิ hi นะครับ hide object นี่นะครับ กดตรงนี้ออกไป นี่นะถ้ามันโดนเส้นไอตัวเมื่อกี้ต้องเอากลับขึ้นมา เพราะว่าเส้นตรงเนี้ย เราเอาไว้เป็นขอบเขตนะครับ เพื่อสร้างนะครับเส้น polyline นะครับ hi แล้วก็เลือก hide object ไปนะครับ ก็จะเก็บแบบนี้ ให้เห็นคือโดยปกติเนี่ยไอ้ boundary เนี่ยมันต้องการพื้นที่แบบนี้ฮะ พื้นที่แบบนี้ จะซิกแซกยังไงไม่เกี่ยวเขาหาพื้นที่ให้ได้ เขาหาพื้นที่ให้ได้ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเขาหาพื้นที่แล้วเขาก็จะสร้างเป็น polyline นะโอเค ทดลองนะครับ B O boundary นะครับ ก็กดเข้าไป กดโอเคไปเพื่อยืนยัน polyline เพื่อนๆน้องๆสามารถตั้งสีที่แตกต่างออกไปได้ แน่นอนนะครับ เรายังคงใช้ layer 0อยู่ เพียงแต่ว่าเราเลือกในส่วนของ Control Color Control เนี่ยเปลี่ยนสีเขาเป็นสีแดง เพื่อให้เส้นที่ออกมาเป็นสีแดงแค่นั้นเอง แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็กด enter ครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นสีแดงแบบนี้ ซึ่งมันก็จะซิกแซกแบบนี้ฮะ มันก็จะซิกแซกแบบนี้เนาะ จากนั้นเมื่อเราต้องการดูพื้นที่เราก็ไปที่ PR นะ ไม่ใช่สิ property เลยอะไปที่ property นี่ เนี่ยก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วคลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะเห็น นี่นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาก็จะเห็น area นะเห็น parameter เห็น area เห็นเส้นความยาวรอบรูปนั่นแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้ คือถ้าพิมพ์เมื่อกี้ลืมให้ดู คีย์ลัดก็เป็น PR กด enter ไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ ก็อันเดียวกันเนาะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือการหาในลักษณะนี้ ทีนี้แล้ว list ล่ะ คือตัว list เนี่ย li นะครับ มันก็ควรจะต้องมีเส้น polyline หรือว่าเส้นแบบปิดแบบนี้เหมือนกัน นะครับ เช่นเราพิมพ์นะครับ li กด enter ไป แล้วคลิกที่เส้นเนี่ยฮะ นะครับ คลิกขวามันจะขึ้นเป็นตารางแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตารางแบบนี้ เห็นไหม ไอ้ค่าเนี่ย เนี่ยฮะ ก็สามารถก๊อปเอาไปใช้งานได้ นะครับ อ่ะโอเค นะครับอ่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าผมกลับออกมานะครับ ผมกลับออกมาแล้ว ไปเปิดเอาคำสั่งอื่นๆ กลับเข้ามาแล้วมาลองใช้ในส่วนของ area ดูบ้างนะ กด escape ออกไปก่อนนะครับ กด escape ออกไปก่อนนะ2ครั้งนะครับ เพื่อให้ยืนยันว่ามันออกจากตัว list นะอ่ะทีนี้ ผมลบเส้นนี้ออกไป นะครับ แล้วผมก็คืนค่าเลื่อนเมาส์มาที่ isolate object นะครับ คลิกขวาเลือก end ชิ้นงานต่างๆ ก็จะกลับเข้ามานะครับ ไปดู area บ้างนะครับ หรือเลือกใช้หรือพิมพ์ AA หรือกด area จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เลื่อนเมาส์มาเลยครับ ไม่ต้องไปเอาเส้นอะไรออก นะครับ แต่เราก็ต้องลากมาตามจุดนี้นะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ลากมาครับ แล้วก็คลิกไป Enter ไปนะครับ นี่มันก็จะได้ค่าเป็นตัวเลขออกมา เห็นไหมฮะ ตัวเลขก็คือตัวนี้ area อยู่ตรงนี้ฮะ นั่นแหละครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับหาพื้นที่หาอะไรต่างๆได้จาก 3 ตัวนี้นะ ทีนี้ถ้าถามนะครับเพื่อให้ช้อยกับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ว่าควรเลือกตัวไหน ลองทำดูก่อน ลองทำดูตามหน้างานของตัวเอง แล้วก็ลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าอันไหนน่าใช้กว่านะครับ จากการนำเสนอ 3 ตัวนี้ ทีนี้เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจ มาลองดูแอดลองเขียนเส้นเปล่าๆขึ้นมา เส้นลายธรรมดาเนี่ย เขียนแบบนี้ครับ ขอเปลี่ยนไปใช้ layer 0แล้วกันเด้อนะครับ เขียนมาแบบนี้ นี่ครับ อีกเส้นหนึ่งตัดมาแบบนี้ นี่ครับ เส้นหนึ่งตัดมาแบบนี้ อ่ะต้องการหาพื้นที่ภายในของไอ้ตัวเนี้ยนี่นะฮะต้องการหาพื้นที่ภายในของไอ้ตัวเนี้ยอย่างกรณีของตัวเนี้ยนะครับ ไปตั้งโจทย์เดิม 3 ตัวอ่ะ Boundary LI แล้วก็ Area นะครับ Boundary LI แล้วก็ Area น้องๆลองจับเวลาดูได้นะครับ ลองจับเวลาดูได้นะฮะแล้วก็มาลองเริ่มจาก BO นะ BO Boundary นะครับ BO กด Enter ไปนี่ครับ ยอมรับโดยกดเส้น Polyline ไปแล้วคลิกตรงกลางเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนเด้อคลิกเส้นตรงกลางโบะเขาให้มันสร้างเลยเห็นไหมถ้าช็อตต่อช็อตในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรออกแอดเชียร์ให้ BO นะครับเพื่อได้เส้น Polyline เพราะเส้น Polyline เนี้ยนะครับมันก็ยังเอาไปใช้กับ List ได้นะครับคือ List เนี่ย li เนี่ยนะครับลองพิมพ์ดูนะ li นะครับกดไปแบบนี้จบนะมันไม่มีเส้น Polyline ให้เขาคำนวณหา คือด้วยปกติแล้วเนี่ย li เนี่ยนะครับเขาเหมาะกับรูปแบบของเส้น Polyline ที่สร้างเป็นแบบปิดแล้วแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเราลองพิมพ์ li นะ li นะครับผม enter ไปแล้วก็คลิกไปที่พื้นเส้นแบบปิดคลิกขวานะครับมันก็จะสร้างเป็นตารางขึ้นมาอย่างเมื่อกี้นะครับ นี่ฮะออกมาแบบนี้ อันนี้คือ li นะ แต่ถ้าเส้นแบบนี้จบฮะนะครับ ทีนี้แล้ว area ล่ะ AA ล่ะ AA กด enter ไป ก็เหมือนกันครับ มันก็ต้องคลิกครับ โอกาสผิดพลาดมีไหม คลิกแล้วไปโดนจุด หรือว่าเส้นขยะอะไรต่างๆ อันนี้ต้องถามใจน้องๆดูได้ว่า มันมีโอกาสคลิกแล้วไปโดนไหมนะ นี่นะครับ ก็ลองดูฮะ อันนี้คือส่วนที่อยากจะนำเสนอน้องๆทุกคนนะครับ ให้เลือกใช้คำสั่งให้มันตรงกับหน้างานนะครับ ให้มันตรงกับหน้างานนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเสนอนะครับ คอร์สเรียนและแบบฝึกหัดคีย์ลัดลักษณะนี้นะครับ แอดมีจำหน่ายในคอร์ส 390 คอร์สราคา 390 บาท เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะ แต่ว่าคำสั่งหลักๆ ก็จะมีสอนตั้งแต่ draw modify dimension นะครับ ไม่ได้มีสอนเป็นตั้งแต่ตั้งค่าพื้นฐานบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 ไม่มีฮะ เน้นเป็นลักษณะเทคนิคคีย์ลัด ดังนั้นไม่เหมาะกับคนที่เริ่มต้นใช้งานใหม่ๆนะ เหมาะกับคนที่อยากจะเสริมทักษะไอ้พวกคำสั่งคีย์ลัดเฉยๆนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 นะครับผมในส่วนของคอร์สเรียนนะครับสำหรับคีย์ลัดนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายนะครับที่เกริ่นไว้นะอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่แบบฝึกหัดก่อนนะครับอ่ะมาดูตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการใส่ตัวเลขใส่ตัวหนังสือเข้าไปเลยนะครับผมก็ซูมขึ้นมาแบบนี้นะ ก็จะใช้หลักการเดียวกันกับการใช้งาน Boundary นะครับ ผมจะเอาตัวงานที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนนะแบบนี้นะฮะนี่แล้วก็ hide นะครับ hide อีกครั้งครับให้แน่ใจว่าไม่มีชิ้นงานเหลือสอดแทรกนะครับ เข้ามาในพื้นที่ของห้องนี้ไอ้พวกเส้นธรรมดาทำได้ครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันคำนวณให้นะครับผมเดี๋ยวโปรแกรมมันคำนวณให้อ่ะโอเค จากนั้นก็ใช้คำสั่ง boundary ก่อนเลยนะครับ bo enter ไปครับ กดโอเคไปยอมรับค่านี้นะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะกด enter ไป จะเห็นเส้นสีแดงตัวนี้นะฮะ เราจะเห็นแล้วนะว่าตัวเลขเนี่ยมันโชว์อยู่แล้ว ถ้าเราคลิกเข้าไปที่เส้นแล้วก็พิมพ์ PR PR ก็คือ property นั่นแหละ ก็จะเห็นค่านี้นะฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้ออกมาอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะครับ จะใส่ตัวเลขเข้าไปในนี้เลยทำอย่างไร ไปที่ annotate ฮะนี่นะครับ แล้วผมเลือกนะครับ Multi line text ไม่ใช่ multi line text สิ multi text นะฮะ multi text multi text เนี่ยคีย์ลัดของเขาก็คือ MT นะฮะ ลองป้อนดูนะ MT นะครับ ก็ enter ไปจะเป็นตัวนี้ ถ้าเป็น single line text ก็จะเป็น DT นะฮะ single line text ก็เป็นการเขียนแบบนี้นะอ่ะทีนี้เราใช้นะครับ MT นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเลือกจุดที่ต้องการจะเขียนนะผมเลือกตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่นะครับ ตัวเลขที่ผมจะใช้ในที่นี้ผมจะใช้สักประมาณ จุด4แล้วกันนะครับจุด4จากนั้นก็พิมพ์ค่าตัวเลขใส่ไว้ก่อนนะฮะ อย่างเช่นผมจะพิมพ์เป็นตัวอื่นไว้ก่อน อย่างเช่น A A แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งนะ space bar และตามด้วย M นะครับ M แล้วก็ใส่ 2 เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับคุมตัวนี้ฮะ นี่นะ คุมตัว 2 นะครับ single line multi line text มันจะมีฟังก์ชันพวกนี้โผล่ขึ้นมาแต่ single line text จะไม่มีนะ อันนี้แอดสอนไปแล้วในคอร์ส basic พื้นฐานนะครับ แล้วก็เลือกใช้ x กำลัง2ตัวนี้ แล้วก็ออกมาก่อนนะ ออกมาจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งที่ต้องการให้โชว์ตัวเลขเนี่ยสวยๆ ตามที่น้องๆต้องการแล้วกัน ในที่นี้แอดจะเลือกใส่ของ text ก่อนเนาะ จะเลือกใส่สี text ไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็น by layer นะครับ จะเป็นออกเป็นสีเขียวนะ โอเคแต่เมื่อกี้ก็ไปใหม่ คราวนี้เลือกเฉพาะ AA ตรงนี้นะฮะ จากนั้นคลิกขวานะครับ คลิกขวาไปแล้วหาหัวข้อนะฮะ มันจะมีคำว่า insert file เนี่ย กดเข้าไปนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาล่างๆ มันจะมีคำว่า object อยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย object อยู่ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นก็กดไปที่ object ครับ คือเราจะไปหา area ของเขาได้แหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็คลิกไปที่เส้น เห็นไหมเส้น polyline ที่เราสร้างเนี่ยฮะ คลิกไปปุ๊บ มันจะรายงานค่าตัวนี้ออกมา เห็นไหมฮะ มันจะรายงานค่าตัวนี้ออกมา เราต้องการให้มันเป็น m กำลังสองอะแต่มันสามารถทำได้มากกว่านั้นนะ มันสามารถทำได้มากกว่านั้น ในที่นี้ถ้าต้องการจะปลดให้เหลือแค่ 2 ตัวนะ เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็คลิกข้างนอก ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขนี้ฮะ 35.21 นะครับ ตารางเมตร ทีนี้ไอ้ 35.21 ตารางเมตรเนี่ยนะครับ คือโดยปกติถ้าผมคลิกตรงนี้ไปนะครับ จริง ๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้ของมันเนี่ย ถ้าสมมุติว่านะ สมมุติว่าผมคลิกไปที่เส้นนะครับ แล้วผมดึงตัวนี้ออกไป แฟบสมมุตินะฮะ เนี่ยฮะ ดึงมาลักษณะนี้ แล้วกด Escape ออกไป แล้วลองพิมพ์ RE ดูนะ RE กด Enter ไปหนึ่งครั้ง ตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยนเห็นไหม ตัวเลขพื้นที่เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปอัตโนมัตินะฮะ คือถ้ามีการแก้ห้องหรือปรับห้องออกไปในทิศทางอื่นๆเนี่ยนะครับ ตัวเลขมันก็จะปรับตามสมมติผมเอากลับเข้ามาแบบนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ RE RE ก็คือ region นะฮะอันนี้แอดสอนไปแล้วใน Basic พื้นฐานเด้อนี่นะฮะ ก็จะกลับมาเป็นแบบนี้นะฮะลองดูนะ เห็นไหมมันโยมันเอียงมันอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็คือเป็นการใส่ตัวเลขแบบปรับอัตโนมัติเข้าไปนะครับเนาะในส่วนของบอกแล้วนะฮะในส่วนของท้ายคลิปว่าจะมีตัวนี้ให้ดูเนาะก็ใครที่สนใจ คอร์สเรียนอื่นๆนะครับ ก็มีจำหน่ายนะ เดี๋ยวแอดให้ดูนิดนึงในร้านทาง Shopee นะครับผม ในส่วนร้านตรงนี้จะเป็นฝั่งของ Shopee นะครับ ก็มีร้านนะ ฝากด้วยรายการใครที่อยากจะเข้ามาดูคอร์สเรียนต่างๆนะครับ หรือใครหาลิงก์ไม่เจอนะ ถามแอดได้นะครับ ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 หรือโทรศัพท์ 0985098861 นะครับ สอบถามได้นะ อันนี้คือร้านใน Shopee ก็ในนี้จะมีเป็นคอร์สเรียนต่างๆนะครับ ให้น้องๆเข้ามาเลือกดูได้นะครับ ส่วนชอบคอร์สไหน อันนี้ทักก่อน ทักแอดมาก่อนนะ ที่ ID Line A ตัวเล็กนะครับ 01092551 นะครับ เดี๋ยวดูโปรโมชั่นให้ แล้วก็เป็นพิเศษสำหรับน้องๆนะครับ ปวช ปวส นิสิตนักศึกษานะครับ ที่ทำโปรเจกต์อะไรต่างๆ หรือเรียนอยู่เนี่ย ทักมาได้เลย เดี๋ยวจะทำโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ อันนี้ใน Shopee นะครับ ส่วนใครที่นะครับชอบสั่งซื้อใน Lazada ก็มีเหมือนกันนะ ก็เข้ามาดูในนี้ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ใครที่ชอบคอร์สเรียนไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผมอ่ะก็ฝากอุดหนุนด้วยกันนะใครชื่นชอบคอร์สเรียนนะครับที่แอดสอนนะครับ ก็เช่นเดิมเนาะใครที่สนใจจะเรียนเขียนแบบนะครับ โปรแกรมเขียนแบบ ก็สอบถามเข้ามาได้ หรือใครสนใจจะเรียนคอร์สเรียนส่วนตัวนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะฮะปรึกษาได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาถ้าแอดไม่ติดสอนจะรีบตอบนะครับ ผมก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ